คุณแม่แววตากำลังพลิกปลาทูครับ สุกแล้วด้านหนึ่งเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ แม่รู้ไหมเจ้าเหมียวเขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ เจ้าเหมียวเข้ากล้องนะแม่ เจ้าเหมียวอยู่ตรงเก้าอี้ <laughs> เจ้าเหมียวก็ ก็มีส่วนร่วมนะนะครับมาให้กำลังใจแม่อยู่ในข้างๆอ่ะตรงเก้าอี้อ่ะ เจ้าเหมียวของเรา เจ้าเหมียวของเราก็มาให้กำลังใจ เหมือนที่เคยมาให้ <laughs> เจ้าเหมียวก็มาให้กำลังใจ เหมือนที่เคยมาให้กำลังใจ คุณแม่แววตา ในการทำอาหารเอ่ย <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศ ภูมิใจนำเสนอ <laughs> บุญส่งถึงภูมิใจนำเสนอครับ <laughs> ยิ้มหน่อยจ้าแม่ครัวคนสวย จ้า ยิ้มสวยมาก <laughs> ภรรยาได้ทำอาหารเขามีความสุขมากเลยนะครับ ยิ่งตอนเขาได้เอาอาหารไปเพลถวายภัตตาหารเพลเขายิ่งมีความสุขครับ กลับมาจากวัดก็จะหน้าบานกลับมานะครับ <laughs> หน้าตาเปล่งประกายอิ่มบุญมีออร่ากลับมาจากวัดนะครับ
ลูกชอบอะไรเขาจะถามทำแล้วก็มี happy ทำเสร็จอะ
ก็ก่อนจะทำอาหารให้ลูกเขาก็จะไปถามก่อนว่าลูกจะทานอะไรนะครับ
เออ ทำให้ทุกอย่าง
ลูกชายก็
เมนูที่ถนัดของ
ชอบ
เรา
รับประทาน
ฝีมือ
อาหารฝีมือคุณแม่นะครับ
ลูกสาวเหมือนกัน
วันนี้จะเอาอะไร ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ลูกชายก็จะบอกวันนี้เอาข้าวต้มเขาก็จะบอกนะครับต้มมาม่าก็มีลูกชาย <laughs> เวลาดึกๆสามทุ่มต้มมาม่าหน่อยคุณแม่อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าวันไหนเขา นึกถึง คุณพ่อคุณแม่เขาก็ซื้ออาหารมาฝากซื้อข้าว ขาหมูซื้อข้าวหมูกรอบมาฝาก
อยากมีส่วนร่วม
ครับ <laughs> อยากมีส่วนร่วมเขาก็ซื้อมา
กะเพรา
ครับ บางทีซื้อมา
แค่ทำแล้ว
บุญส่งถึงกับคุณแม่ก็ทานข้าวอิ่มกันแล้ว <laughs> เขาก็ซื้อมา
ยัดไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เต็มอยู่เนี่ยข้าวขาหมูอ่ะ
เออ ใช่ไหม
ใช่
ลูกชายซื้อมาไว้ให้นะครับ
สองกล่อง ซื้อมาด้วย อยากให้แม่ทาน
ครับ วันก่อนนี้ก็ ทานข้าวอิ่มแล้วก็คุณภรรยาเขาก็ซื้อข้าวขาหมูมา <laughs> ตื่นเช้ามายังมาถามพ่อยังว่าพ่อทานหรือยัง
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทานให้ลูกนะ เพราะเราอิ่มแล้วไง
ครับ
อิ่มแล้วเนาะ เข้าบ้านดึก
โอเคครับ
เขาเข้าบ้าน
เล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ
เขาเข้าบ้านดึกนะ
ครับ
แล้วก็
ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวบุญส่งถึงกับภริยากับลูกนะครับส่วนลูกสาวน้องสโนไวท์ยังไปเรียนอยู่ครับเรียน อยู่ที่วิทยาลัยนะครับ นะครับเรียนเกี่ยวกับ ทันตพิบาลนะครับทันตาภิบาลนะครับ
คนนั้นก็ชอบกับข้าวแม่เหมือนกัน
อันนั้นก็ชอบฝีมือกับข้าวแม่เหมือนกันนะครับ
มาก็บอกทำโน่นทำนี่ให้
มาก็จะแม่ แกงเขียวหวาน
อืม
อะไรประมาณแม่แกงหน่อไม้อะไรประมาณนี้ อะไรอีกครับแม่ลูกสาวชอบ
ผัดเยอะ
ผัดขิงนะครับ
ขนมจีบ
ขนมจีบขนมจีบบ่แม่
ใช่
ขนมจีบแม่เคยทำขนมจีบให้ลูกสาวทานนะครับ นะครับ
ผัดซีอิ๊วราดหน้ากัน
น้องหมอน้องหมอ พ่อบุญส่งถึงเรียกว่าน้องหมอน้องหมอ นะครับ ปลาทูทอดชุดแรกเอาขึ้นแล้วครับเอาชุดใหม่ลงแล้วครับ <laughs> ที่ได้ยินเสียงทอดนะครับเอาเอาชุดที่สองลงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวคุณส่งถึงก็จะทานแล้วก็รีบไปทำงานครับวันนี้มีประชุมครับมีประชุมครับ แต่งตัวมาแต่เช้าเลยทานข้าวเสร็จก็รีบไปเลยนะครับวันนี้นะครับ โชว์ท่านผู้ชมหน่อย ดูครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เป็นไงบ้างคุณแม่ชิมหรือยัง ชุดแรกนะครับปลาทูชุดแรก
ให้ไว้นานนะคะคือ ให้อะไร
นี่ครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ แล้วก็เอาไป ฝาชีครอบไว้ครับไปเอาฝาชีครอบไว้ครับ เจ้าเหมียวก็มาให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆดูเจ้าเหมียว สมาชิกประจำครอบครัวทำเป็นหันหลังนะครับทำเป็นหันหลังแต่ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเขาจะอยู่ให้เราเห็นเขานะครับ ดูครับดูครับ
ฟัง
เห็นมานั่งให้กำลังใจอยู่นี่ <laughs> เหมียวเอ้ย หันหน้ามาหน่อยลูก หันหน้ามาหน่อย เหมียวเอ้ยหันหน้ามาหน่อย หันหน้าไปทักทายท่านผู้ชมหน่อยลูก นู่น นู่น มาให้กำลังใจคุณแม่แววตาของเขา เขาจะไม่ห่างกันนะครับ หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยได้ไหม ไปแล้วแม่จะไปแล้วแม่ หอมหน่อยได้ไหมหอมหน่อยได้ไหม ขอหอมหน่อยได้ไหม แมวของ น้องหมอแก้วครับแมวของน้องหมอแก้วครับ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่แววตา รักคุณแม่แววตามากตอนนี้ หันหน้าไปหาคุณแม่แววตา จะส่งกำลังใจแล้ว
กระดิกหางเลย
คุณก็หันหน้าไปทางแม่เขานะครับ
ก็กระดิกหางเลย
กระดิกหางละ หันหน้าไปทางแม่แววตาหน่อย
เอาตาไปใส่จานแล้วก็
ใส่จานและ ใส่จานครับ เตรียมเลย บุญส่งถึงเตรียมเลยวันนี้ บุญส่งถึงเตรียมเลยวันนี้ รีบทานรีบไป รอคุณแม่ ปรุงอยู่รอคุณแม่ปรุงอยู่ และแล้วการทำอาหารก็เสร็จสรรพ ทุกอย่างพร้อมบนโต๊ะ ต่อไปบุญส่งถึงจะรับประทานแล้วก็รีบไปทำงานครับถูกครับ <laughs> น้ำพริก น้ำพริกมะเขือเทศ แบ่งให้เหมียวหน่อยเอาเหมียว เหมียวอยากได้ เอา เหมียวอยากได้แบ่งให้เหมียวแล้ว อร่อยมากครับ พริกมะเขือ น้ำพริกมะเขือเทศครับ อร่อยครับคุณแม่ อร่อยมากครับ ทานผักครับ <laughs> อร่อยครับคุณแม่ขอบคุณมากอร่อยมาก อร่อยมากๆ จิ้มแต่พอดีครับน้ำพริก <laughs> ของชอบบุญส่งถึงเลยครับน้ำพริกมะเขือเทศนี่ครับ ของชอบบุญส่งถึงเลยนะครับ น้ำพริกมะเขือเทศนี่ครับ แตงกวาครับ